สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ สาวดำก็มาแต่เช้าเลยค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ ตามที่ พ่อปู่ศรีสุโธท่านได้ขอเอาไว้นะคะ แล้วเราก็ได้รวบรวมเงินรวมปัจจัย ส่งกันมาคนละเล็กละน้อย ใครมีน้อยก็ส่งน้อย ใครมีมากก็ส่งตามกำลังส่งนะคะ ค่ะ เราก็ได้บุญได้กุศลเหมือนกันทุกคนค่ะ สาวดำจะทำอะไรพ่อปู่พ่อแม่ย่าว่ายังไงสาวดำก็เรียนให้ เอฟ ซี ของสาวดำทราบทุกคนนะคะ แล้วก็ทำตามที่สาวดำพูดกับ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ตอนนี้สาวดำก็กำลังจะไปเอาไก่นะคะ ต้องเอามาตั้งที่สวนธรรมวันนี้ค่ะ วันที่ยี่สิบเก้าก่อนหวยออกหวยออกพรุ่งนี้นะคะ ท่านผู้ชม นะคะ ก็ขอเรียนให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ทราบนะคะว่าก็ไปเอามามาตั้งไว้ที่สวนธรรมก่อนนะคะ หลังจากหวยออกเราก็จะได้เทฐานค่ะท่านผู้ชม เอ่อ ฐานก็หมายถึง อ่าสาวดำก็จะเอาดินมาถมจ้ะถมที่หน้าหน้ากระท่อมศาลานั่นแหละค่ะท่านผู้ชม คือถมในบริเวณนั้นแหละค่ะ อ่าถมเต็มหน้าหน้าของกระท่อมศาลานั่นแหละค่ะท่านผู้ชม นะคะ เพราะว่าแล้วก็จะได้เทอ่าสูงสูงขึ้นเป็นสอง คือซ้ายขวานะคะ เทสูงสูงขึ้น เป็นซ้ายขวาค่ะ หันหน้าเข้าไปทาง สวนหันหน้าเข้าไปทางกระท่อมศาลาค่ะท่านผู้ชมตามที่ พ่อปู่ท่านบอกแล้วก็โอ้โหวันนี้รถติดมากท่านผู้ชมโอ้โหจะไปเอาไก่นี่มัน น่าจะเป็นบ่ายนี่จะ ถึงไหมเนี่ย นะคะ ตอนนี้สาวดำก็ไปทางนี้ค่ะท่านผู้ชมไปทางอุดรนะคะ ที่พ่อปู่ท่านไปเห็นไว้นะคะ ที่ท่านไปเห็นไว้ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ที่ท่านไปเห็นไว้ นะคะ แล้วท่านก็ไป หมายใจหมายตาไว้สาวดำก็เลยพูดว่า ขอให้ หลังหวยออกแล้วลูกจะ นำมาถวาย นะคะ <laughs> แต่แต่ก็ด้วยความที่ว่าคือพูดไปเนี่ยก็ทำจริงแหละค่ะ แต่สาวดำนั้น ลืมค่ะท่านผู้ชมนะคะ ลืมค่ะเมื่อเมื่อเมื่อกี้เนี่ยที่หวยที่ท่านให้ศูนย์แปดสามนะคะท่านผู้ชม แล้วสาวดำก็ลืม โอ้ยไอ้โน่นไอ้นี่นั่นก็สาวดำก็ลืมจริงๆค่ะจนจนท่านทักขึ้นมาเมื่อวานนี่แหละตอนเช้าน่ะ นะคะ แล้วตัวเลขที่ท่านเขียนให้นะนะท่านก็บอกว่า เอ่อห้าสามแปด นะคะ สาวดำก็พูดชัดเจนค่ะเป็นเลขพ่อปู่ท่านให้นะคะ บางคนก็ก็คอมเมนต์มาถามว่าเลขพ่อปู่ศรีสุโธสุโธเหรอเอาก็พูดอยู่นี่ไงนะคะ คือสรุปแล้วเลขพ่อปู่ศรีสุโธของเราก็มีแปดสองห้าที่ท่านให้ วันที่สิบแปดนะคะ วันที่สิบแปดแล้ววันวันที่สิบแปดค่ะที่ท่านให้นะคะ อ่า แปดสองห้าแล้วก็ศูนย์สามนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเลข เลขจะไม่หนีกันเลยค่ะถ้าเป็นลักษณะนี้ บนล่างแน่นอนนะคะ หรือไม่ก็ต้องสามตัวแน่นอนค่ะท่านผู้ชมก็จากที่พ่อปู่ท่านได้ให้คำ พูดกับลูกศิษย์ลูกหากับ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะที่สาวดำพูดตามรอยท่านนะคะไม่ได้คิดเองทำเองสักอย่างนะคะก็ขอบอก เอฟ ซี ทราบว่าเราจะต้องถมถมดินนะคะ เราต้องถมดินค่ะเมื่อวานนี้สาวดำก็ให้ ให้รถเข้ามาดูตรงถมตรงที่หน้ากระท่อมศาลานะคะท่านผู้ชม คือถมจากหน้ากระท่อมศาลาเนี่ยมาถึงไอ้นี่แหละค่ะมาถึง มาถึงต้นประดู่นี่แหละค่ะซ้ายอ่า ซ้ายขวานะคะ คือซ้ายขวาพูดง่ายๆว่าต้นประดู่เนี่ยจะอยู่ระหว่างกลางค่ะอยู่ระหว่างกลางที่ถมที่ค่ะ ก็สาวดำก็ให้ให้ให้ ให้อะไรนะรถแมคโครที่ว่าเขาเขามีเขามี เขาตักดินใส่สิบล้อไอ้หกล้อมาถมนะคะ เขาก็มาคำนวณแล้วนะคะเฉพาะบริเวณหน้ากระท่อมนะ นะคะหน้ากระท่อม อ่าประมาณร้อยกว่ารถท่านผู้ชม ร้อยกว่ารถเราเราไม่ได้ถมสูงหรอกแต่ว่ามันกว้าง ไม่ได้ถมสูงค่ะก็ถมตามที่ท่านบอกนั่นแหละค่ะ นะคะ ก็แล้วก็เทแล้วก็ทำแท่นขึ้นสูงสูงซ้ายขวาหน้ากระท่อมนั่นแหละค่ะเพื่อที่จะ อ่า ว่าที่เพื่อที่จะเอาไก่ขึ้นไปตั้ง อ่าให้พ่อปู่นะคะ ค่ะนั่นแหละค่ะคือทำแบบนั้นแหละค่ะที่สาวดำพูดนี้หลายๆท่านก็นึกภาพออกแล้วเนาะค่ะอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมจ๋าเลขในสวนธรรม มีนิดเดียวแต่ท่านสังเกตนะคะว่าจะมีเลข ก็สาวดำสังเกตนะถ้างวดไหนพ่อปู่แม่ย่าท่านให้ ไม่มีห่างกันอย่างนี้เนี่ยนะคะ บังแน่นอนนะคะ เลขพ่อปู่ศรีสุโธจำได้นะคะเขียนบางท่านอาจจะไม่ได้ดูคลิปที่สาวดำเขียนใส่กระดาษ เตรียมปากกากระดาษจดนะคะวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วจ้า นะคะก็คือแปดสองห้าบอกเฉพาะเลขพ่อปู่ศรีสุโธก่อนนะคะแปดสองห้า นะคะแล้วก็ศูนย์สามเนี่ยคือท่านให้ตั้งแต่วันที่สิบแปด เมื่อวานนี้ท่านลงมาทวงไก่นั่นแหละค่ะแล้วท่านก็บอกว่าให้ อาจจะเป็นเลขบนกันท่านผู้ชมหรือว่านั่นแหละมากลับกันอยู่ในนั้นในในสติสาวดำบอกอะนะ แต่ว่าท่าน คือท่านพูดยังไงท่านได้ฟังแล้วเนาะอ่ะแปดสองห้าแล้วก็ศูนย์สามเมื่อวานนี้ท่านให้ห้าสามแปด นะคะท่านผู้ชม ค่ะนี่คือเลขพ่อปู่นะคะ อ่าปกติพ่อปู่ไม่เคยให้สองหางเลยค่ะ งวดนี้น่าจะเป็นสามตัวแน่นอนท่านผู้ชม ไม่เคยเลยค่ะสาวดำอยู่กับท่านมาสามปีเนี่ย ไม่เคยเห็นท่านให้สองหางเลย หรือมันจะเป็น <laughs> แปดสองห้าห้าสามแปดหรือเปล่า รางวัลที่หนึ่ง <laughs> ลองหาดูนะคะ พ่อพ่อปู่ท่านพูดอยู่นะคะ ว่างวดนี้จะมีคนโชคดีได้รางวัลที่หนึ่ง นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านอ่า เฉพาะท่านที่รักเคารพศรัทธาพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ แล้วก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาจากชลบุรีนะคะ แล้วก็มาจากพัทยา มาหาพ่อปู่นะคะ พาพากันมาหลงทิศหลงทางมานะคะ แล้วก็มาตั้งแต่ตอนกลางคืนน่ะ มาตั้งแต่ <laughs> มาตั้งแต่ออกจากบ้านมาจากพัทยาจากชลบุรี นะคะ มาเนี่ยมาพากันมาตั้งแต่อ่าออกจากบ้านมา เอ่อออกจากบ้านมาสามทุ่ม มาถึง มาถึงโคราช ตีสอง ที่ที่ เอฟ ซี โทรมาน่ะ แต่มาถึงสวนธรรมนี่ สี่โมงเย็นนะท่านผู้ชม <laughs> เออโอ้ยสนน่าสงสารจังเลยมาทุลักทุเล นะคะไม่เคยมานะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ซื้อไข่ ซื้อไข่มาถวายพ่อปู่เยอะมากเลยทีเดียวค่ะ แล้วไข่ก็สาวดำก็ยังไม่เคยเห็นไข่ ใหญ่ใบใหญ่ขนาดนี้นะ เขาสาวดำก็เคยเห็นแต่เขาขายกันธรรมดาทั่วไปแต่ไข่อันนี้สาวดำก็นึกว่า มันเหมือนไข่ไก่ แต่ทำไมมันใหญ่ใหญ่ยิ่งกว่าไข่เป็ดอีก ก็เลยถามนะคะ ถาม เอฟ ซี บอกว่าก็ไข่ไก่นั่นแหละค่ะ แต่เขาบอกว่าเป็นเบอร์อะไร เป็นเบอร์หนึ่งหรือเบอร์อะไรเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเอามาฝากสี่แผงห้าแผงค่ะ แล้วก็มีอ่าหมูยอสอง สองไอ้นั่นสองสองไอ้สองกระปุกนะคะ แล้วก็มีกุนเชียง นะคะ อย่างดีสองสองมัดนะนะคะ แล้วก็มาบูชา อ่าพ่อท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ ซึ่งกัน ทุกท่านก็รู้สรรพคุณท่านอยู่แล้วเนาะว่าท่านกัน กันผีกันปอบกันกันอะไรเนี่ยนะคะอ่าตะกรุดนะคะ ตะกรุดพ่อปู่ยังเหลืออยู่นะคะ ตะกรุดพ่อปู่ยังเหลืออยู่สิบอันค่ะ ตะกรุดนะคะ ตะกรุดผู้หญิงนะคะ เหลืออยู่สิบอัน ตะกรุดผู้ชายก็มีอยู่เจ็ดอันนะคะ ค่ะ แล้วก็คำหมาก คำหมาก ยังมีอยู่นะคะ เมื่อวานนี้สาวดำเห็นยังมีอยู่ค่ะ ยังมีอยู่นะคะคำคำหมากนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่พ่อปู่ท่านจะปล่อยไปถึงวันที่ห้านะคะ ท่านจะให้ลูกศิษย์ลูกหาบูชาถึงวันที่ห้านะคะ ก็หมายความว่า วัดกันเลยค่ะ ว่าถึงวันที่ห้าเนี่ย ของนี่ถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยค่ะ แล้วถ้า ปังปังนี่สาวดำก็ยังคิดเลย โอ้ยแล้ว เอฟ ซี ก็คงจะอยากได้นี่จะไปเอาที่ไหนนะคะถ้าคือหมดแล้วก็หมดเลยอยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีไปเอามาทำอีกอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า พูดไปแล้วนะคะ สัจจะวาจานี่สำคัญนะคะพ่อปู่ท่าน ไม่ได้เลยค่ะ นะคะ ก็เลยบอก เอฟ ซี ทั่วหน้าว่าปัจจัยที่ท่านส่งมาค่ะ สาวดำก็มาดูแล้วนะคะว่าเอาไปก่อนไปให้ถึงไก่ก่อนนะคะ <laughs> วันนี้นะคะแล้วก็ ดินนะคะดินที่ดินที่ถมหน้าหน้ากระท่อมศาลานะคะ นะคะประมาณร้อยกว่ารถรถละ เอ่อถ้าดินถ้าดินไกลเขาก็คิดรถละสามร้อยคือว่าคงจะค่าอะไรค่าในหน้าที่ไปติดต่อให้เรานะเขาก็เอาสามสิบบาท นะคะเขาก็บอกตรงๆอย่างนี้แหละนะคะ ค่ะ เขาเอาเอาประมาณร้อยกว่ารถ ทีนี้เขาก็เขี่ยให้เราพร้อมค่ะเขาจะเขี่ยให้เราพร้อมอะไรให้เราพร้อมทุกอย่างค่ะท่านผู้ชม ก็ขออนุโมทนาสาธุกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ช่วยกันสร้างบารมีกับองค์บรมครูพ่อปู่ใหญ่พ่อปีพ่อปู่ศรีสุโธอนันตนาคราชนะคะท่านผู้ชมค่ะเราขอให้เราได้ บุญร่วมบุญกุศลผลบุญด้วยกันนะคะไม่ไม่เร็วก็ช้าท่านจะต้องได้มาที่สวนธรรมแน่นอนนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้สาวดำมาเองก็มาเองทุกอย่างนั่นแหละค่ะนะคะเพราะว่าน้อง คนที่ใช้เขาประจำนั้นก็เขาก็ไม่สบายค่ะเป็นเบาหวานทั้งเป็นเบาหวานทั้งเป็นความดัน นะคะทั้งสองคนเลยทั้งเป็นอะไรนะไส้เลื่อน อีกคนนึงก็อยู่โรงพยาบาลค่ะผ่าตัด สองครั้งแล้วค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นไม่มีใครใช้แล้วเพราะสาวดำนั้นมีน้องชายอยู่สองคนก็เรียกใช้น้องชายสองคนประจำแต่ทีนี้รถรถสาวดำเนี่ยก็อยู่ในศูนย์โตโยต้าค่ะ เขาบอกว่าให้เตรียมเงินไว้เลยหนึ่งแสนสองหมื่นบาทสาวดำก็เอาไปไว้ในรถโตโยศูนย์โตโยต้าอำเภอเมืองพลเนี่ยค่ะ เขาก็บอกว่านู่นน่ะสิ้นเดือนมกราถึงจะได้รถก็เลยต้องเอาพอดีน้องเขาก็ป่วยไม่สบายพอดีเลยสาวดำก็เลยเช่ารถของน้องเนี่ย นะคะมามาขับก็คือคือเราก็ต้อง จ่ายงวดรถให้เขานะคะสาวดำเอามาก็น่าจะสองเดือนแหละเขาส่งเดือนละหมื่น สองพันบาท ก็คงจะได้ จ่ายให้เขาเดือนละหมื่นสองพันเลยประจ่ายให้เขาพร้อมเลยเขาบอกแล้วก็ จะได้ให้ค่าขนมเขาสักสามพันก็รวมแล้วน่าจะเป็นหมื่นห้าท่านผู้ชมต่อเดือน น่าจะเช่าอยู่ประมาณสองเดือนแล้วค่ะเพราะว่าทางศูนย์โตโยต้าเขาบอกอย่างนั้นนะคะ อ่าก็เลยมาเล่ามารายงานรายงานให้ เอฟ ซี ของสาวดำได้ฟังกันค่ะแล้วส่วนเอ่อ เอฟ ซี ที่มาจากสิงห์บุรีมาจากอุดรมาจากสกลนครมาจากเอ่อหนองบัวลำพูนะคะ แล้วก็มาจากหนองคายค่ะเมื่อวานนี้อีกชุดนะคะ ทุกๆท่านเลยค่ะก็มาเช่าวัตถุมงคลจากมือพ่อปู่เลยนะคะที่ได้ไปนะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านเก็บรักษาไว้ให้ดีนะคะที่ได้จากพ่อปู่เลยนะคะถึงแม้ว่าท่านสั่งก็นี่ก็คือของที่พ่อปู่ท่าน ได้ ทำให้ลูกศิษย์ลูกหา ทุกคนค่ะคือปัจจัยนั้นท่านเอาไปทำเอาไปสร้างพระประธานองค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ที่ที่วัดถ้ำนาคาค่ะหรือว่าที่สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาน้ำทิพย์สำนักสงฆ์ถ้ำนาคาน้ำทิพย์นะคะ ช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งแต่จะช่วงหน้าฝนท่านไปเนี่ยโอ้โหนะคะจะสวยงามมากนะคะท่านก็จะเทเอ่อเทเทฐาน ฐานของ เอ่อพระประธานองค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ วันที่สิบห้านะคะ แต่สาวดำสาวดำก็ลืมถามท่านว่าสิบห้าเดือนหน้าหรือว่าเดือนเมษาแต่เคยเคยได้ยินท่านพูดไว้ตั้งแต่ ตอนที่สาวดำดำไปเยี่ยมท่านน่ะนะคะท่านบอกว่าจะเตรียมที่สิบห้า ค่ะ วันนี้สาวดำก็ส่งปัจจัย ไปถวายท่านนะคะคือมีวัตถุมงคลได้ออกน้อยออกมากสาวดำก็จะส่งไปตามที่ เอฟ ซี ได้บูชามานะคะ ค่ะแล้วหลังจากหวยออกงวดนี้ปังๆกันนั่นแหละค่ะสาวดำคิดว่า เอฟ ซี คงจะมากันเยอะนะคะ แต่ทีนี้ว่าก็เราก็มาด้วยความรักความศรัทธาความเคารพท่าน ค่ะมามาหาท่าน นะคะมาหาท่าน แล้วเราจะได้มาดูมาเห็นได้กับตาตัวเองนะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีอย่าลืมนะคะเลขพ่อปู่นะคะแปดสองห้าแล้วก็ศูนย์สาม เมื่อวานนี้ท่านให้เป็นเลขด่วนห้าสามแปดนะคะ แล้วก็เลขแม่ย่าไพรี เอ่อห้าศูนย์สามเลขล่างแปดเจ็ดนะคะ แล้วก็เลข อาม่า ห้าสามเจ็ด เลขน้องหนามเตย สี่ห้าเจ็ด มีแค่นี้ท่านผู้ชมแล้วสาวดำก็เอามาจับเป็นเลขสามตัวนะคะ ได้ยี่สิบหาง นะคะได้ยี่สิบหางค่ะ นะคะ ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะก็คงจะบอกไม่ได้หรอกมันเยอะหลายตัวไอ้ยี่สิบหางเนาะสาวดำกำลังมาเอาไก่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ถ้าใครพอมีปัจจัยที่จะส่งมาซื้อมามาจะมาซื้อดินน่ะนะคะมาซื้อรถ เอาดินมาถมน่ะนะคะประมาณร้อยกว่า ที่ที่เอ่อ คนที่เขามาดูน่ะก็หมายถึงว่าคนรถคนที่จะเอาขนดินมาให้นะคะ เขาบอกว่าประมาณร้อยกว่าสาวดำไม่รู้ว่าร้อยกว่าเท่าไหร่นะคะก็คือเทที่หน้า หน้ากระท่อมศาลานั่นแหละค่ะวันนี้ก็จะต้องได้ตัดไม้ออกนะคะตัดไม้ออก นะคะขอทุกๆท่านโชคดีจ้า